สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนาฬิกา รีบอค Smart Watch นะครับ รุ่น RU EXO K 045 นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่าง ที่จะแนะนำนะครับ อันแรกเลยนะครับ สามารถบอกเวลาด้วยระบบดิจิตอลได้นะครับ ฟังก์ชันที่ 2 สามารถวัดอัตราการเต้นของชีพจรหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งจะโชว์การเต้นของหัวใจนะครับ ฟังก์ชันต่อมาเลยนะครับ สามารถเก็บข้อมูลการนอน การพักผ่อน เช่น วันนี้เรานอนได้กี่ชั่วโมง ซึ่งแนะนำให้ใส่ติดตัวตลอดเวลานะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ ต่อไปครับ ฟังก์ชันต่อไปสามารถเก็บข้อมูลจำนวนครั้งของการเดินได้นะครับ ฟังก์ชันต่อไปครับ สามารถจับเวลาการวิ่งรอบการวิ่งได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะโชว์ฮะว่าเราวิ่งไปได้กี่รอบเท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันต่อไปครับ สามารถตั้งเวลาแจ้งเตือนในการทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับ รอสักครู่ครับ พอถึงเวลาฮะก็จะแจ้งเตือนนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันต่อไปครับ สามารถเก็บข้อมูลสถิติการเต้นของหัวใจ การนอน การพักผ่อน และการเดินนานได้ถึง 10 วันนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันต่อไปครับ สามารถเก็บข้อมูลการวิ่งได้นานถึง 10 วันเช่นกันครับ สุดท้ายครับ สามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้นานถึง 2 ครั้งต่อวัน